สามารถคุยกับเขาได้ป่ะลุง ลุงสามารถคุยกับเขาได้ป่ะ
คุยได้
ลุงคุยให้ผมหน่อยได้ไหมอ่ะผมบินอีกแล้ว
เราได้บอล บอลอุ้มไปบอลบอลอุ้มศพไปบอลขึ้นรถไป
เอาตัวบนรถ
คือผมหยุดได้ตั้งแต่วันที่สิบอะ คือไม่ได้พักเลยอะ เดี๋ยวผมผมต้องหยุดวันวันที่ยี่สิบเจ็ดนะ ผมต้องหยุดวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเพราะว่า ผมเนี่ยเดือนเนี้ยทั้งเดือนผมไม่ได้มีเวลาให้ครอบครัวเลยเว้ย คือผมตื่นนอนมาที่ต้องตื่นไวอีก ต้องแบบนู่นนี่นั่นอีกปกติผมตื่นมาประมาณหนึ่งทุ่มใช่ไหมผมจะมีเวลาที่อาบน้ำ กินข้าวนั่งเล่นกับลูกสักแป๊บหนึ่งไอ้เหี้ยทุกวันนี้เปิดมาเข้าห้องคอม เยอะนึง ไม่ผมผม อ่ะเดี๋ยวผมเปิดอันนี้ให้ดูก็ได้ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดอะไรให้ดูแล้วกันนะอ่ะผมเปิดอะไรให้ดูแล้วกันนะเนี่ยอ่ะ เนี่ย ดูดิ ทุกวันนี้ยังไม่ได้อยู่กับเมียเลยอ่ะ งานเยอะจัดไอ้เหี้ย แต่ก็สนุกดีสนุกครับสนุกสนุก ถามว่าสนุกไหมสนุก บอลเป็นไงบอล เป็นไง
เราโดนโดนโดนกักบ้านเออทั้งแก๊งครับลุงตอนนี้โดนนำประมาณร้อยสกอร์สามสิบสกอร์ลุง
แล้วเราจะ
เออทั้งแก๊งเลยลุงแค่กักกักบ้านโง่ๆตำรวจสี่สิบทำอะไรมันไม่ได้ลุง
เอาถ้าทำไมทำอะไรไม่ได้อะ
ก็เขาไม่บุกสักทีเขามาบุกตอนเหลือประมาณสิบนาทีสุดท้ายอะทำทำไอ้แฟรงค์ดิเนี่ย
เพื่อ
ผมไม่รู้กระทืบตำรวจอยู่เนี่ยลุง
โอ้ยเฮียเฮียจัดเลยอย่างเงี้ย
ตำรวจสี่สิบนะลุงแต่แต่คือมันบอกว่ามันวางแผนนะมันมาบุกแบบตอนเหลือสิบนาทีสุดท้าย
โอ้ยเฮีย ไร้สาระจัด
แล้วเอ็มเคกลางหาชี้ใส่
ไอ้วันนี้เหมือนเดิมนะน้องฟีฟ่าโคตรมันเลยวะเล่นกับมึงอะ
<laughs> ได้ได้ครับลุง ลุงเข้าวอก่อนลุงเพื่อนเรากำลังไล่ตอนนี้เราไล่ล่างอยู่ลุงเราสวนเราสวนอยู่ เราได้สวนลุงทวิตผมแม่งบินอีกแล้วถาวรด้วยลุงมันทำไงวะลุงของลุงแบบของลุง สามารถคุยกับเขาได้ป่ะลุง ลุงสามารถคุยกับเขาได้ป่ะ
คุยได้
ลุงคุยให้ผมหน่อยได้ไหมอ่ะผมบินอีกแล้ว ช่องผมบินอีกแล้ว
มึงก็ก็ตั้งชื่อลูเปอร์ ซี จี วี สองสี่ศาสตร์มาเร็ว
ผมตั้งมาแล้วลุงแล้วก็บินอีกแล้วครับลุงเพิ่งบินเมื่อกี้นี่แหละครับ
กูไม่อยู่กับมึงดีกว่าเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเอารถกูไป เฮ้ยพากูไปเบิกรถดิไม่ทำไมมึงบินอ่ะ เพราะอะไรอ่ะ
บอกว่าใช้คำพูดอะไรใส่ร้ายป้ายสีความเกลียดชังอ่ะลุง
อ๋อเอ้ยเอ้ยไม่ได้ดิอย่างนี้รุนแรง
ช่องผมไม่มีติ๊กถูกอ่ะลุงมันไม่มีติ๊กถูก
อ๋อไม่เกี่ยวหรอกไม่เกี่ยวมึงก็ต้องงดคำพูดหน่อยว่าทวีตมันมีกฎอยู่ อย่างเช่น
ไม่ด่าอะไรเลยลุง
ไม่อย่างเช่นมึงด่าเขาไอ ไอเนี่ยก็ไม่ได้แล้วเว้ย ผิวอย่างเงี้ยไม่ได้ห้ามมันเป็นกฎที่ร้ายแรงมาก ห้ามเด็ดขาดเลย
คนอื่นแม่งลำกันไม่บินผมนี่บินบินไม่พักเลยลุง ไอ้เฮียมาคือมันทำคู่ไม่ได้เลยเหรอลุง
ใช่ใช่ห้ามใช้เลยบอลต้องระวังคำพูดหน่อยในทวิตอ่ะ กูเคยโดนแบน
ช่องช่องช่องผมตายไปเลยเหรอลุง
ไม่ไม่ไม่มันมันมันไอ้นี่ได้ มันมันส่งเรื่องได้มึงอาจจะโดน report เยอะด้วยหรือเปล่า เพราะว่ายิ่งไม่มีติ๊กถูกอ่ะการ report มันจะเยอะเว้ย
ครับตอนนั้นตอนนั้นมันเป็นกำลังกำลังจะไปกันคนดูสี่พันกว่าห้าพันนะลุง
อ่านั่นน่ะคน report เยอะน่าจะ MKK report มึงอ่ะ
ไม่ใช่หรอกลุง
อ่าถ้าไม่ใช่ MKK แล้วจะคือใครอ่ะมันคือใครอ่ะ
ผมส่งผมส่งเรื่องไปแล้วอ่ะลุงผมส่งเรื่องไปแล้ว
แล้วถ้าไม่ใช่ MKK มันคือใครอ่ะมึงบอกกันหน่อยดิ ครับมันไม่ใช่
เขาบอกเขาบอกเขาบอก
ไอ้เหี้ย
เบาๆไม่อย่าแรงเยอะนะ
มาแล้วดิทุกคน
รวมตึกลงไหลหน่อย
ขอเสียงหน่อย
สวัสดีครับลุง
สวัสดี
เอาเคยสองเคสเคสสองเคส
เบาๆนะเบาๆแรง
ช่วยช่วยมาเอาเคสที่ช่วย
มันต้องประมาณร้อยหกสิบ
มารวมตึกลงตึกลงไหลหน่อย
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่
ตอนนี้ไล่ตอนนี้ช่วยเคสใช่ไหมช่วยช่วยเคสใช่ไหม
กลุ่มใหญ่ฟังไอ้เปานะ
โรมิโอมึงมึง
เราลากด้วย
โรมิโอ
ไอ้โลกลุ่มใหญ่อยู่ไหนเดี๋ยวกูไปหา
บอกอยู่ตึกลงไหล
โมจิมึงยกเคสเหรอ
ของผมนายกเขาลงหัวศพเขาบอกว่ามันผมมา
ไม่ไอลาไอลามันมันไม่ได้ไปอยู่กับไอ้ jak เหรอ
นั่นแหละ
ไอลามันไม่ได้อยู่กับไอ้ jak เหรอ
นาทีผมก็เข้าบ้านใหม่แล้วนายกเขาบอกว่ามันต้องยกไง
มีหลักฐานป่ะงี้กูก็พูดได้
ผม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 ไอ้นี่จริงผมไอ้นี่จริงผมพลาดด้วย
ตึกลงไหลรวมตึกลงไหลกูเจอมาลากอยู่แถวบ้าน
ตึกลงไหลหน่อย
มันวิ่งหารถอะวิ่งไปทั่วไอ้เหี้ย
ลงเขาเขาหลังบ้านมันลาก
กูเจอกูเจอเคสไอบอลรถอะไรไม่รู้
นะทำไมเวลารวมมึงช้า
อ๋ออยู่แต่ไม่ story อ๋อเลยพัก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 น่าจะรอประเทศใหม่เปล่า รอลง เสือพิตูนนะ
ไม่ใช่ทีมไล่เคสไปสิ ไปไปไก่เปาไปไก่เปาเร็ว
มันย้ำหลายรอบมากกันเนี่ย
ไปไปไปนะไปนะใครไม่ใช่ทีมไล่เคสไปนะ
ใครใครจะขึ้นใหม่คนนึงอ่ะใครอ่ะ สมาสามล้านนี่ใครอ่ะ
ลามไม่น่าไปปะมึงถามใครเนี่ยมึงถามกูเหรอ
สามล้านเนี่ย
มึงถามใครอ่ะ
ตึกนะตึกสามล้านนะ
บอลหลังบอลบอล
มึงถามใครมึงถามกูเหรอ
กูพร้อมหนีแล้วกูพร้อม
จะรู้ไหมเนี่ย
กูหนีแล้วกูหนีแล้วกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่ให้มันลากหรอก
ตึกลงไหลนะตึกลงไหลนะล่างล่างอาตีล่างแลนเขียวนะ
แถวบ้านมีเพื่อนโค
เดี๋ยวแจ็คไม่ได้เจอผอบอแม็กอะไอสัตว์ ต้องกลัว
ไม่มีเพื่อนโคพีมันมีเพื่อนโคระวังมันจะเอามึงนะ
มีมีฟอร์ดมีฟอร์ดมีฟอร์ดกบลงมาแล้ว
เฮ้ยตอนเนี้ยมัน
ไล่มาแล้วตำรวจไล่มาแล้ว
ตอนนี้มันมันเล่นอยู่แถวบ้านมันนะ
ใช่ครับลุงมาโดนตำรวจไล่อยู่หลังเขาหลังบ้าน
มีบ้านหลังบ้านอะลุงลุงเห็นป่ะลุงลุงลุง
เห็นแล้ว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 มันทำอะไรไม่ได้เว้ยไม่ไม่ต้องรีบตรงนี้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
อยู่ไหนไม่มาวะกลุ่มใหญ่บอกว่าอยู่ตึกลงไหลตึกลงไหลตึกลงไหล
กลุ่มใหญ่ไปนะนี่ทีมไล่เคสนะเว้ยฮัลโหล
อันนี้เคสเคสที่
มึงไม่ใช่ทีมไล่เคส
ตกมันใช่ไหม
จะเสลอไปไล่ทำเหี้ยอะไรล่ะ
เจเตอร์นี่สองใครเนี่ย
รวมดิ
ไม่ตอนเนี้ยไม่ตอนเนี้ยตอนเนี้ยเราเยอะกว่าเป้ามึงมึงไล่กดกรุ๊ปใหญ่มันได้นะเว้ยทุกคน มึงไล่กด
เอากรุ๊ปใหญ่มาเอามันได้นะแถว
เออมึงมึงไล่กรุ๊ปใหญ่มันได้เว้ย
เยอะเราอุ้มเยอะ
ไม่มีใครมาเลยบอลมันไม่มีใครมา
ไม่มึงมึงอย่าลืมว่ามึงอุ้มเยอะมึงมึงอุ้มเยอะใช่ไหม
กูโดนเฟอร์ช็อปเปอร์ไล่
มันมันมันก็โดนเยอะเหมือนกันมึงมั่นใจพวกมึงหน่อยดิ มึงโดนนำอยู่เจ็ดสิบกว่านะเว้ย
มีเยอะมีเยอะไอ้เหี้ยเขาไปจอดอีกฝั่ง
กรุ๊ปใหญ่มานะกรุ๊ปใหญ่หลังร้านเบียร์
ใหญ่เราเยอะกรุ๊ปใหญ่เราเยอะมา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 หลังร้านเบียร์ไปหลังร้านเบียร์เลย
มาหลังร้านเบียร์มาที่มันไม่เยอะ
เบียร์เลยไปร้านเบียร์เลย
หกพันหกพัน
ร้านเบียร์เลยร้านเบียร์เราเยอะกว่าเราเยอะกว่า
มาที่บำเพ็ญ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 ห้าคันห้าคัน
ใช่ไหมบำเพ็ญกลับไปบำเพ็ญบำเพ็ญแลนด์มาร์คแลนด์มาร์ค
หลักกลางนะหลักกลาง
วนวนพี่พีวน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 ให้มันชนเลยวน
หลักกลางข้อหลักกลางให้ข้อหลักกลางให้
เฮ้ยไม่ไม่ไม่พี่พี่กลับมาแลนด์มาร์ควนเลยวนเลย แลนด์มาร์คเราเยอะเราเยอะเราเยอะ
หลักกลาง
โอเคโอเค
เมลบเมล
อยู่ไหนอยู่ไหนกำลังไปอยู่ไหน
หลักกลางนะหลักกลางเลยนะหลักกลางเลย
ไอ้ฟอร์ดมาฟอร์ดมาฟอร์ดมาตามหลัง
ชนเลยชนเลย
ไอ้ฟอร์ดมาฟอร์ดมาฟอร์ดมา ฟอร์ดฟอร์ด
ล่วงล่วงไอ้ตั้นล่วง
ไม่ตอนนี้มึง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 เล่นกลุ่มใหญ่กันอยู่ใช่ไหม
กบดำ
แปดแปดแปด
มันดียิงมันดีรถมัน
กบดำ
นะบาท
แปดล่นสามดิ
มาเดี๋ยวกูลงเองเดี๋ยวกูลงเองไหนวะ
ไอ้ตีได้อยู่ช่วยที่ดูก่อนแป๊บนึงอ่ะ
กินยากันไม่ต้องยิง
ตีได้อยู่ช่วยที่ดูก่อนแป๊บนึง
ผมตกนะพี่หน้าหลักกลาง
บ้านมันไม่ได้ครับเพราะมันมี story สองเมืองมันบางทีมันจะหาจังหวะออกยากเว้ย
รถออกบัมรถออกบัมรถออก
ล่วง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 กบล่วง
เดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็มาไม่ต้องไปกดดัน
ลงแล้วนะลงลงหน้าทางเข้ากะลาดอ่ะลงหน้าทางเข้ากะลาดอ่ะ
เข้ากระลาดลงหน้าทางเข้า
ลงหน้าทางเข้ากะลาด เหมือนมันหนีนะ
ที่ปอดอ่ะ
มันหนีมันหนีมันหนี
หนีมันหนีมันหนีไล่บี้เลย
เอาดีเข้ามาโชว์อ่ะอีเนี่ย
ล่วงแล้วล่วงแล้ว
นี่นี่นี่
ร
อฟอร์ดนี่รอฟอร์ด
แปดดำมาแปดดำอาแปดดำจะพังแล้ว
เปิดดำเห็นเป้า
อาแปดดำ
ไอ้ตั้นข่าวพี่ไอ้ตั้นข่าวมันขึ้น รถหลุดรถหลุดรถเราหลุด
ดำไปพี่จะพัง
มาโชว์ดิ
เฮ้ยเฮ้ยกูโดนย่ามันนอก
ลงหน้ากะลาดเพื่อนลงหน้ากะลาด
มาลง
เล่นได้มึงเล่นได้มึงเล่นได้มึงเอามันดิ
ลง
ลงหน้ากะลาดมา รีบลง
เฮ้ยตัวปืนบนรถอะอย่าลงกันเยอะนะเว้ยเฮียมันต้องยิงมันมันอยู่บนรถเยอะ
เฮ้ยถ้ามีตำรวจอ่ะ มีซีแปดคัน
ไอ้เหี้ยมึงช่วยเพื่อนดิ
ปล่อยเลยก็ได้
รอรอรอ
เฮ้ยมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย เราโดนอยู่นะเรามาหน่อยไหวอยู่ไหวอยู่มารวมหน่อยมารวมหน่อยไม้หมดเลยใครช่วยเคสอะกลับมา
ลงกลับมาแล้วไปช่วยเพื่อนนี่
เฮ้ยเพื่อนตายช่วยเพื่อนด้วยมันอุ้มศพเพื่อนไปแล้ว มึงมึงฆ่าเสร็จแล้วอุ้มศพมันมาด้วยนะเว้ย
ฟอร์ดปั๊มนะ
บนตึกนี้ชิว
ไม่ได้เว้ยไอ้เหี้ยมัน
จอดข้างๆดิ แอบทำไม
เอาศพ
เสร็จแล้วรถกูมันบักไอ้เหี้ยพี่พีมาเอาศพหน่อย
หนึ่งน้องพี่ได้ช่วยศพน้อง
เราได้บอล
พี่พี่
บอลอุ้มไปบอลบอลอุ้มศพไปบอลขึ้นรถไป
เอาตัวบนรถหน่อย
เอเกมเอเกม
ส่วนกู
ไอ้เป้าไอ้เป้าพี่เป้า
พี่พี่พี่ดูไฟเลยผมมาพี่หวังแล้ว
ดันมาตรงกูดิตรงกูตายตัวนึงเนี่ย
ไอ้ข้างหลังมึงเห็นปะข้างหลังข้างหลังข้างหลังตัวนึงตรงตรงกู
ไอ้ตั้นไอ้ตั้นไอ้ตั้นชูเพื่อนเล่นหน่อยเล่นหน่อย
เฮ้ยลุมเยอะไปแล้วมึงอย่าลุมเยอะมึงอย่าลุมเยอะไปดูที่อื่นด้วยอย่าลุมเยอะ ไอ้เหี้ยแคสปะเนี่ย
รถสีดำ
สัตว์ ใครขับอาสามห้าป่าไหนป่าไหนป่าไหนเงินผมกับป่าไหนคนละครึ่งเดี๋ยวว่าผมอาจจะหาเงินให้ป่าไหนแหละเดี๋ยวจะคืนเงินป่าไหนครับให้แกประมูลรถข้างหน้าคือแกเสียสละเว้ยแกก็มีรถที่อยากได้อ่ะป่าไหนอ่ะเห็นปะแกก็บ่นอยู่นะว่า อยากได้คันนู้นแต่แกก็ยอมเสียสละให้คันนี้ใจแกดูดิไอ้เหี้ย เดี๋ยวประมูลรถข้างหน้าเราคืนให้อยู่แล้วครับใจแกสุดจริงแกบอกเอาไปเลยลุง ใจแกก็มีอ่ะคันที่อยากได้อ่ะ ใจแกของจริงเว้ยต้องยอมต้องยอม ป่าไหนอ่ะ เดี๋ยวกูไปบังคับป่าไหนให้ stream ดีกว่า รอแป๊บรอแป๊บนะ ไม่ท่านสามห้าใครจะเอาไปก็ได้ป่าไหนขับหรือว่าใครจะขับก็ได้สุดท้ายรถมันอยู่ในแก๊งเว้ยเข้าใจไหมมันไม่ได้ตกอยู่ที่คนอื่นผมอยากขับผมก็ไปขับได้สามห้าคือมันมันมันหมุนเวียนให้คนในแก๊งอยู่แล้วมันไม่ใช่รถของผมคนเดียวอ่ะ มันแบบผมไม่อยู่เงี้ยคนอื่นก็เอาไปใช้ มันก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้วตลอด แต่ใครที่จะเลือกขับได้ที่ไม่ใช่ป่าไนท์ผมก็จะเป็นคนเลือกเองครับเพราะว่าป่าไนท์เขาช่วยออกครึ่งหนึ่งผมก็เลยให้แกขับแต่เรื่องแบบถ้าสมมติมันจะไปอยู่ใครเนี่ยผมก็ต้องดูฝีมือด้วยว่าใครมันจะพอที่จะขับได้ อย่างสามสี่ผมแม่งคุมยากจริงคันเก่าอ่ะ ใช่มันคือรถแก๊งครับ คือสมมติสมมติว่าผมออกแก๊งมาใช่ไหมหรือว่าป่าไนท์ออกแก๊งมาเงี้ยเอาสามห้าไปไม่ได้นะต้องขายกับทีซีเท่านั้น มือดีของผมมันมีหลายคนในแก๊งอ่ะที่อุ้มได้ไว้ใจได้อ่ะมันมีหลายคน ไม่ใช่มีแค่ไอ้บ๊อบไอ้ตีหรอกไอ้ตีมันมันมันก็ขับได้แหละแต่ว่ามันเน้นช่วยเพื่อนมากกว่ามันขับมันไม่ชอบดูกระจกหลังเว้ย ไอ้ตีอ่ะแต่มันขับรถเก่งถ้ามือดีตอนนี้ก็น่าจะเป็นไอ้เซิร์กไอ้ตีอ่ะ สองคนแล้วก็ไอ้บ๊อบโอ๊ยเหี้ยโดนรถชน เฮ้ยใครเอากบกูไปอ่ะ ใครเอากบกูไปอ่ะ
ตก ตกเอาลุง
อะไรนะ
ไอ้รถกบลุงมีความไปทิ้งแล้วลุง
โอเคโอเค อันนี้ใครวะเนี่ยคนเดิมไอ เอ่อเปา ใช่ปะ
ลุงผมกินลุง
อุ้ยเฮียเอ้ยทำไมไม่ชื่อเปาวะไอสัตว์ถ้ากูจำชื่อได้นี่โคตรเก่งเลยนะเว้ย
อะไรอ่ะ
อะไรมันวะ
ลุง
มึงซ่อมสิสัตว์ กูมีกอง
ลุงมันไหลได้อยู่มันไหลได้อยู่
มึงจอดดิมึงกลัวอะไรใครไล่มึง
เอาเนี่ยไม่รถไหลไหลบอกว่าไหลไม่ได้
มึงไหลไปไหนล่ะถ้าอ๋อไปซ่อมมึงไปเอาไปพาวน่ะนะ
อันนี้ลุงเนี่ยอย่างเราก็ดีจอดซ่อมงั้นแหละอย่างน้อยลุงวิ่งไปได้อ่ะ
เออดีเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอันนี้เป็นความคิดที่ดี ก็มีแค่ไอ้เป่าคนเดียวที่เต็มในไดมอนเฮด